ผ้าฝ้ายทอมือผืนนี้นะคะ ทอจากฝ้ายเข็นมือค่ะ ฝ้ายเข็นมือคือการนำเอาเส้นฝ้ายมาปั่นด้วยมือนะคะทำเป็นเส้นด้ายในการทอค่ะ ให้ สีสวยมากๆเลยนะคะโทนสีนี้เหมือนโทนสีแบบครามเป็นเหมือนยีนฟอกนะคะ นำมาตัดนะคะเป็นเดรสนะคะเป็นเดรสหรือว่าเป็นชุดกางเกงกับเสื้อนี่สวยมากนะคะ มีลูกค้านำไปตัดนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรับนะคะชิ้น 1 ชิ้นนะคะเพียง 550 บาทเท่านั้นนะคะจากเดิมทีเนี่ย750 บาทค่ะ ขนาด 2 เมตรนะคะแต่ถ้าตัดเป็นชุดเสื้อกับกางเกงหรือกระโปรงที่เป็นชุดแบบนี้ต้องใช้ 2 ผืนนะคะ วันนี้เราลดราคาพิเศษนะคะบอกได้เลยว่าผ้าสวยมากๆแล้วก็ มีตัวอย่างที่ลูกค้านะคะนำไปตัดแล้วนะคะมีแบบสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นเดรสยาวเลยหรือว่าเป็นชุดที่เป็นเสื้อกับกางเกงก็สวยนะคะผ้าชิ้นนี้ เขาจะดูแบบนำสมัยอะค่ะเหมือนยีนฟอกค่ะ จองกันมาเลยนะคะเพราะว่าราคาถูกมากๆแล้วก็เป็นฝ้ายธรรมชาติด้วย